ครูมีวิธีการบอกคุณทั้งหมดเลย ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคือคนโชคดีมากๆนะคะเผื่อว่าคุณไม่มีที่คุณก็มีสิทธิ์จะได้เหมือนกันฟังนะคุณต้องเปิดให้ครบค่ะเปิด5ทิศให้ครบไม่ใช่ทิศเหนือใต้ออกตกตะวันออกไม่ใช่นะคะ การเปิดทิศทั้ง5ทิศคือการเปิดรูเปิดปากสิ่งแรกนะคะคุณต้องเปิดตาก่อน การเปิดตาวันนี้คุณเปิดตาให้กับที่ทางคุณหรือยังสมมุติว่าคุณจะขายที่แปลงไหนก็ช่างคุณจะต้องมีป้ายประกาศค่ะต้องมีไม่มีป้ายเปิดตาไม่ได้คุณสมมติว่าที่คุณอยู่โคราชแต่คุณมาปักกรุงเทพแล้วบอกว่าขายที่ที่โคราชติดเดอะมอลล์ติดเซ็นทรัลนี่คือการเปิดตาเข้าใจนะคะอันนี้เปิดปากนะคะเปิดปากค่ะเอ้ยใครเป็นนายหน้าเฮ้ยเธอเป็นนายหน้าหรือเปล่าช่วยขายที่หน่อยนะเธอมีเพื่อนเป็นนายหน้าไหมเดี๋ยวเราให้ 3% ฟังนะคะคุณอย่าบอกว่าหูยกูจะขายเท่านี้หัก 3% อย่าค่ะคุณต้องดูด้วยว่าคุณขายในวิกฤตอะไรคุณขายในช่วงที่มันเฟื่องฟูหรือคุณขายในช่วงที่มันตกต่ำอันต่อไปเปิดหู เปิดหูค่ะ คืออะไรประกาศบนโลกโซเชียลเลยค่ะเปิดหูคือการออกมาเปิดให้คนเขาได้ฟังคุณต้อง กล้าเปิดหูค่ะเปิดหูคนอื่น โดยการที่คุณต้องประกาศบอกว่าฉันมีที่ที่เจริญมากนะฉันมีที่อยู่ตรงนี้นะฉันจะขายที่ใครสนใจจะมาช่วยฉันขายเข้ามาเลยนะประกาศออกโลกโซเชียลพูดออกโลกโซเชียลโทรหาคนที่เขาพอจะรู้จักคนนั้นคนนี้คนนี้คนโน้นให้ช่วยอะไรแบบนี้คือการเปิดหูให้เขาได้รับฟังว่าถ้าเขามาช่วยคุณขายแล้วเขาจะได้อะไร โลกโซเชียลช่วยได้ช่วยให้คุณได้เปิดหูนะคะ อันเปิดหูนี่สำคัญ สมมุติเราไม่มีที่ ฟังนะแล้วอยู่ๆเพื่อนเราอยากขายที่ โอ้โหเพื่อนอยู่โคราชกูอยู่เชียงใหม่โลกโซเชียลมันคือของฟรีช่องทางฟรีค่ะฟังครูนะแล้วคุณก็รู้จักโอ้โหเพจเขาเรียกอะไรนะกลุ่มปิดซื้อขายที่ดินกลุ่มปิดคนอยากเล่นอสังหาอะไรพวกนี้ค่ะถ้าคุณไม่อยากเข้ากลุ่มคุณใช้หน้าเฟซตัวเองในการที่ประกาศว่าตอนนี้เพื่อนตอนนี้เรามีที่อยู่โคราชสมมติเราอยู่เชียงใหม่เรามีที่อยู่โคราชอยากขายแล้วบอกสัญลักษณ์เลยว่ามันเด่นตรงไหนติดถนนดำไหมติดมิตรภาพไหมอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนบอกเบอร์โทรของเจ้าของเลยแต่คุณต้องคุยกับเจ้าของก่อนนะว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนอะไรอย่างน้อยสุดคือ 3% นะคะคุณเปิดหมดเลยนะคะสิ่งที่ครูบอกแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่เปิดคือเปิดสัมผัสที่5คุณไม่เคยไปไหว้ที่ทางเลยคุณไม่เคยเจอจุดธูป16 ดอกบอกกลางแจ้งสมมติว่าที่คุณอยู่ต่างจังหวัดแต่คุณอยู่กรุงเทพ คุณคงไม่วิ่งมาต่างจังหวัดเพื่อจะมาจุดธูป ให้คุณจุดในที่ที่คุณอยู่นั่นแหละค่ะกลางแจ้ง บอกเจ้าที่เจ้าทาง นึกถึงที่ที่คุณจะขายสมมุติวันนี้คุณเป็นเจ้าของที่เองหรือพ่อแม่เป็นเจ้าของที่ก็ตามแต่คุณมีอำนาจมีสิทธิ์ในการขายได้ให้คุณนะคะจุดธูป16 ดอกนะคะแล้วก็ไปจุดกลางแจ้งเสร็จแล้วค่ะอ่านตามโฉนดเลยค่ะว่าโฉนดแปลงนี้กี่ไร่ใครเป็นเจ้าของครอบครองอยู่ตอนนี้โฉนดเลขที่เท่าไหร่ ให้คุณพูดให้ชัดเจนเลยนะคะแล้วคุณเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับคนในโฉนดนี้ สมมุติว่าคุณเป็นลูกนะคะเกี่ยวข้องเป็นลูกกับนายนี้นางนี้นะคะสมมุติว่าพ่อแม่คุณยังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าไม่มีชีวิตคุณก็พูดคนที่ไม่มีชีวิตพูดคนที่มีชีวิตแล้วก็คนที่เสียไปแล้วว่าเขาคือพ่อแม่ของคุณคุณคือลูกขอทำหน้าที่ตอบแทนบุญคุณกตัญญูกตเวทีขอทำหน้าที่ในการส่งต่อที่แปลงนี้ให้เจ้าของที่แท้จริงถ้าคุณสามารถที่จะแปลงที่แปลงนี้หรือขายที่แปลงนี้ไปให้เจ้าของที่แท้จริงได้คุณจะให้พ่อแม่หรือให้ญาติหรือให้คนนะคะไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งคนสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงดูกันแบบนี้นะคะอันนี้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะแต่อันนี้คือการเปิด เขาเรียกการเปิดสัมผัสที่5ที่คุณสัมผัสไม่ได้นะคะ ไปถวายเพลถวายสังฆทานไปทำบุญให้เลี้ยงพระหรือว่าการที่คุณอะไรก็ตามคุณต้องไปให้ตามที่คุณพูดให้หมดแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่คนที่ขอแล้วได้เร็วที่สุด อันนี้คือ สำคัญมาก ขายได้คุณจะต้องเอาไปให้ผู้มีพระคุณ